รีวิวน้ำที่เคลือบไป Adam กราฟีนฉลากทอง1ปีนะครับ รีวิวน้ำเคลือบน้ำยามา1ปีแล้วนะครับ Adam กราฟีนฉลากทอง เห็นไหม สอบน้ำยาคิงคีนใบลมเย็นนะครับ อันนี้คือล้อที่มีฝุ่นแค่บางๆนะ เราก็พ่นไป ซุ้มล้อก็ฉีดได้นะครับ เห็นไหมครับ คราบที่ไหลออกมา โหดมากนี่ ไม่ได้ขัดเลยนะครับเพราะพ่นแล้วก็รอน้ำยามัน ทำงานประมาณ 1-2 นาทีหลังจากนั้นเอาน้ำ แรงดันเนี่ยฉีด ก็สะอาดเลยนะครับ เนี่ย ครับ ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำแรงดันอัดก็สะอาดเลย เนี่ยครับ สะอาดเลยถ้าไม่ได้คราบหนักมากใช้สบายเลยนะครับถ้าคราบหนักก็อาจจะต้องมีแปรงช่วยบ้าง เล็กน้อย ก็ work เนี่ย หมดแล้วก็ยางเนี่ยครับ ที่เป็นคราบเหลืองๆออกมาเนี่ยคือมันเป็นสิ่งสกปรกที่ติดหน้ายางจะทำให้ยางมัน เวลาลงน้ำยาเคลือบมันจะไม่เงานะครับถ้าอย่างเงี้ย เหลืองๆมันออกมาใช่ไหมครับเวลาเคลือบลงไปก็ยังเงาเหมือนเดิม คิงคีนบายลมเย็นนะครับอันนี้แค่พ่นปุ๊บแบบนี้ เห็นไหมครับ ผ้าเบรกที่แบบเป็นคราบเนี่ยมันไหลออกมาชัดเจนเลยนะ พอเราล้างรถ อันนี้ของผมเก็บพวกคราบที่เป็นยางมะตอยไปหมดแล้วนะครับ เราก็มาใช้กราฟีนบูทของ Adam นะครับ เป็น topper ทับลงไปบนฉลากทองที่ผมเคลือบไว้1 ปีนะ ไม่ยากนะครับ ก็แค่พ่นเนี่ย แล้วก็เช็ดบนผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ย อย่างเงี้ย สมมติอันนี้เช็ดไฟหน้าใช่ไหมครับ กับผ้าเช็ดอีกทีหนึ่ง ให้มันเงา ทำอย่างนี้ไปทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมทำให้เรียบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็ดรอบคัน สีขาวมันค่อนข้างสกปรกง่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ ใช้ไปสักพักหนึ่งเขาบอก6 เดือน topper ตัวนี้ แล้วก็ ลงทับหรือว่าขัดทิ้งนะครับ แล้วลงเคลือบฉลากทองใหม่ ก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะรถคันใหญ่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JOe_life เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ